เรามาติดตามดูประเด็นในส่วนของช่วงแรกครับเป็นช่วงของการรายงานสภาพดินฟ้าอากาศก็ต้องนำเรียนให้เป็นภาษาที่เข้าใจง่ายๆนะครับว่าภาวะที่เราคาดว่าลมหนาวจะมาในช่วงนี้ยังไม่มีครับยังเป็นสภาวะที่ยังมีฝนตกแต่ว่าฝนที่ตกนั้นก็อาจจะมีเว้นวรรคช่องว่างให้มีแสงแดดที่เข้มขึ้นมีความยาวนานขึ้นนั่นหมายถึงว่าโอกาสการแตกใบอ่อนของไม้ผลจะเกิดขึ้นสูงมากอันเนื่องมาจากความชื้นแสงแดดและความยาวของแสงจะทำให้พืชสร้างระดับฮอร์โมน GA หรือ gibberellic acid ประเด็นตรงนี้จึงส่งผลต่อเนื่องมายังกลุ่มผู้ที่ทำสารคือปีนี้ต้องยอมรับครับว่าการให้ใช้ฮอร์โมนตัวแพคโคบิทาโซลหรือสารทุเรียนเนี่ย ใช้กันมากทีเดียวแล้วก็ใช้กันอย่างต่อเนื่องหมายความว่า สวนที่ไม่เคยใช้ก็จำเป็นต้องใช้ เพราะอะไรเพราะว่าทั้งในด้านข้อมูลที่เราได้รับทั้งปัญหาด้านการตลาดทั้งในส่วนของเทคนิคการจัดการทำให้เราจะต้องหาผลผลิตเข้ามาสู่ระบบการตลาดให้ได้จึงกลายเป็นที่มาของการใช้และเมื่อจังหวะของใบได้เราพ่นปรากฏว่าฝนตกจึงมีคำถามว่าพ่นไปแล้วฝนตกเราจะทำอย่างไร ก็มีประเด็นข้อสงสัยแล้วก็คำถามครับว่าเราพ่นไปได้1ชั่วโมงฝนตกอย่างนี้เนี่ยเราต้องพ่นซ้ำไหมคือประเด็นนั้นผมก็ตอบยากครับแต่ว่าฐานข้อมูลจากการรวบรวมจากประสบการณ์บอกให้เรารู้ได้นะครับว่ากรณีของการที่เราพ่นไปยังไม่ถึง1ชั่วโมงเนี่ยใบเขายังไม่แห้งสนิทใบ ยังไม่ดีพอประเด็นนี้น่าจะต้องเป็นประเด็นที่ตอบว่าเราอาจจะมีความจำเป็นต้องพ่นซ้ำ แต่ถ้าเป็น2ชั่วโมงแล้วใบแห้งสนิทแล้วและหลังจากนั้นฝนตก ซึ่งก็ตกไม่มากนักหรือตกอาจจะตกแต่ใบของเรานั้นแห้งแล้วประเด็นตรงนี้ ในหลายๆปีที่ผ่านมาก็เป็นคำถามครับก็อาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องพ่นซ้ำ นั่นคือประเด็นคำตอบส่วนที่1แต่ส่วนที่2ถ้าหากว่าเรายังไม่สบายใจไม่แน่ใจ เราก็อาจมี มุมมองในลักษณะของการพ่นซ้ำใหม่ แต่ในการพ่นซ้ำอีกครั้งหนึ่งเนี่ยเราก็ต้องรอดูจังหวะดังนั้นการติดตามพยากรณ์อากาศจึงเป็นเรื่องสำคัญนะครับเพียงแต่ว่าในการพ่นซ้ำนั้นเราลดอัตราลง ลดเท่าไหร่ หรือลดอย่างไรประเด็นตรงนี้เนี่ยผมอยากจะให้ท่านเข้าใจครับว่า ในหลักการสำคัญเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของเทคนิคเรื่องของประสบการณ์เพราะว่าต้นที่ให้สารมาแล้วมากๆ เขาอาจจะ มีความจำมีการบันทึก ดังนั้น อาจจะไม่มีความจำเป็นที่จะต้องเพิ่มเติม แต่ถ้าในกรณีที่เป็นต้นสาวต้นที่มีอายุน้อยต้นที่เป็นต้นรุ่นใหม่ ระดับฮอร์โมน GA หรือ gibberellic acid สูง เราก็อาจจะมีความจำเป็นต้องซ้ำซึ่งในการซ้ำนั้นเราก็เข้าใจครับว่าในเดือน ตุลาคมเนี่ยอัตรามาตรฐานก็อยู่ที่ถ้าเป็นชนิด 10% 750 กรัมหรือ 750 ซีซีต่อน้ำ200 ลิตร ถ้าเป็นชนิด 15% ก็อยู่ที่ 500 ซีซีนะครับต่อน้ำ200 ลิตรแต่ถ้าเป็นชนิด 25% ก็อยู่ที่ 300 ซีซีต่อน้ำ200 ลิตรอันนี้คือมาตรฐานแต่ว่าถ้าในกรณีเราจะตัดสินใจเพิ่มหรืออาจจะลดเนี่ยให้ดูจากฐานข้อมูลก็คือในส่วนของประวัติการใช้ของเราประสบการณ์ เราอาจจะลดลงมาได้ แต่อัตราก็ยังอยู่ในอัตราเกณฑ์มาตรฐานนะครับที่เราได้เคยนำเสนอไว้ วันนี้วันที่ 10 ครับพรุ่งนี้ไม่ลืมนะครับ กับการกำหนดการทอดกฐินของวัดเขาจันทาธิตวิริยาจารย์ช่วงเวลา 11 นาฬิกาที่ศาลาพระอุโบสถ วัดเขาจันทาธิตวิริยาจารย์ ในส่วนของ การสวดมนต์ในวันอาทิตย์ช่วงนี้เป็นช่วงของกฐินครับ ก็ขอหยุดพักการสวดมนต์ในทุกวันอาทิตย์ออกไปเป็นระยะเวลา1 เดือนถ้าเริ่มผมก็จะประชาสัมพันธ์แจ้งให้พี่น้องเกษตรกรทราบต่อไป มาดูข่าวดีจากบริษัทเจียไตจำกัดนะครับกับรายการพิเศษในช่วงนี้เนื่องจากภาวะของการใช้ปัจจัยเนี่ยบริษัทเจียไตได้มีรายการพิเศษซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพจากสเปนแล้วก็มีส่วนในการที่จะประหยัดหรือในการลดต้นทุนซึ่งเรามีงานวิจัยตรงนี้รองรับ ผลิตภัณฑ์เหล่านี้ได้แก่ปุ๋ยน้ำโกลเด้นอธิบายครับว่าในส่วนของปุ๋ยน้ำโกลเด้นนั้นไม่ใช่แค่ปุ๋ยน้ำอย่างเดียวเขาจะประกอบไปด้วยธาตุอาหารต่างๆที่เป็นประโยชน์กับพืช ผลิตภัณฑ์ที่2ครับก็คือฟลอคอปคอมบี เป็นกลุ่มอาหารเสริมครบสูตรซึ่งจะประกอบไปด้วยเหล็กสังกะสีทองแดงแมงกานีสและธาตุอื่นๆที่อยู่ในรูปของคีเลตฟลอคอป AL เป็นกลุ่มของธาตุอาหารที่สามารถจะไปเสริมการเจริญเติบโตและกระตุ้นให้พืชนั้นสร้างภูมิต้านทานต่อโรคพืชก็คือไฟโตอะแร็กซินไปกระตุ้นให้พืชสร้างไฟโตอะแร็กซินแล้วเขายังมีคุณสมบัติเป็นกรด ในลักษณะของ การควบคุมเชื้อราได้โดยตรง ซึ่งในส่วนของธาตุอาหารก็จะมีในเรื่องของแคลเซียมมีเหล็กมีสังกะสีมี แมงกานีสนะครับที่จะไปเสริมความสมบูรณ์ของต้นท่านซื้อผลิตภัณฑ์ทั้ง ในส่วนของฟอร์คอปโกลเด้นอาหารเสริมคอมบีและฟอร์คอป AL จะมีการแถมปุ๋ยกาซ่า N หรือกาซ่า K เป็นผลิตภัณฑ์ปุ๋ยในรูปของผงสเปรย์ไดคุณสมบัติสามารถที่จะลายได้ดีระลายได้หมดนะครับก็จะมี รายการแถม1กิโลกรัมไม่ว่าจะเป็นกาซาเอ็นหรือกาซาเคกาซาเอ็นก็คือไนโตรเจนสูงครับกาซาเคคือโพแทสเซียมสูงนอกจากนี้ในส่วนของยังมีสารเบริโตคือฟอร์นิคามิกขนาด250กรัม12กล่องแถม1กล่องรายการพิเศษนี้ท่านสามารถที่จะรับได้เลยนะครับที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกๆสาขาที่ใกล้บ้านท่าน สำหรับในส่วนของวันนี้เป็นวันศุกร์ สาระของเราเป็นเรื่องของลำไยแต่เนื่องจากเรามีประเด็นเรื่องของการใช้สูตรปุ๋ยทางใบเนี่ยยังไม่จบครับตกค้างมาจากเมื่อวานนี้เดี๋ยวเราฟังกันต่ออีกนิดนึงครับแล้วก็จะไปเข้าสู่สาระในเรื่องของลำไยต่อไป แต่ก่อนอื่นฝากสิ่งที่ดีๆจากผู้ให้การสนับสนุนรายการของเราสักครู่หนึ่งก่อนครับ
ข่าวเด็ดเทคโนครอปตอนทำใบทุเรียนให้ใหญ่ ชั้นใบมาก เมื่อต้นทุเรียนแตกใบอ่อนแล้ว ควรบำรุงให้ใบสมบูรณ์ โดยการฉีดพ่นเทรนเนอร์และไฮพาวเวอร์15 15 15 พ่น 2-3 ครั้ง จะทำให้ใบทุเรียนใหญ่ ชั้นใบมาก ใบหนา เขียวเข้ม ดำมัน อย่าลืมทำใบทุเรียนให้ใหญ่ ชั้นใบมาก ใบหนา เขียวเข้มดำมัน ใช้เทรนเนอร์และไฮพาวเวอร์15 15 15 ผลิตภัณฑ์ทรงคุณภาพจากเทคโนครอป
มาแล้ว มาแล้ว พบกับปุ๋ยบาวคอนตราคอมโปเอ็กซ์เพรสเป็นปุ๋ยซัลเฟตแท้แท้100%จากประเทศเยอรมนี ใช้กระบวนการผลิตแบบ mix acid ทำให้ปุ๋ยตอบสนองต่อทุเรียนและไม้ผลได้ดีเยี่ยม ปุ๋ยบาวคอน เม็ดแกร่ง เม็ดดี ไม่มีฝุ่น ขนาดเม็ดปุ๋ยสม่ำเสมอ หว่านง่าย เต็มไม้เต็มมือ หว่านแล้วกระจายตัวดีธาตุอาหารละลายง่าย ละลายดีธาตุหลักธาตุรองธาตุเสริมครบในเม็ดเดียว ทุเรียนและไม้ผลต่างๆ ดูดกินได้ไว ปุ๋ยตอบสนองรวดเร็ว และเป็นประโยชน์ต่อเนื่องยาวนาน ความเค็มต่ำเป็นมิตรกับระบบราก เพราะเป็นปุ๋ยซัลเฟต 100%ปุ๋ยบาวคอน ตราคอมโปเอ็กซ์เพรสมีด้วยกัน 3 สูตร 20 10 10 ฟื้นต้นทำใบใหม่ 12 11 18 สะสมอาหารเบ่งผูบำรุงลูก 15 5 20 สร้างน้ำหนักเพิ่มคุณภาพผลผลิตส่งเสริมรสชาติกลิ่นสี ปุ๋ยที่ผู้เชี่ยวชาญแนะนำต้องปุ๋ยบาวคอนตราคอมโปเอ็กซ์เพรสจากประเทศเยอรมนี มีวางจำหน่ายแล้ววันนี้ที่ร้านค้าชั้นนำทั่วไป
ปุ๋ยคือธาตุอาหารของพืช ปุ๋ยเคมีทำหน้าที่ส่งเสริมการเจริญเติบโต ปุ๋ยอินทรีย์ปรับปรุงดิน ดินดีต้องมีอินทรีย์วัตถุมาก ปุ๋ยดีต้องมีธาตุอาหารพืชครบถ้วนตามฉลาก
ทั้งหมดนี้มีอยู่ใน ปุ๋ยคนเขียว ปุ๋ยคนเขียว คือปุ๋ยเคมีที่มีปุ๋ยอินทรีย์อัดแท่งผสม จึงช่วยให้พืชต้นใหญ่ ใบงาม ออกดอกดีมีผลดก และที่สำคัญยังแก้ปัญหาดินเสื่อม ปุ๋ยคนเขียวมีให้เลือกหลายสูตร
ทุกสูตรนี้ผลิตโดย บริษัทออร์แกนิกจำกัด ที่นำเข้าแม่ปุ๋ยจากต่างประเทศกว่า 22 ปี พัฒนาสูตรปุ๋ยเคมีที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม
หาซื้อปุ๋ยคนเขียวได้ที่ชัยพฤกษ์การเกษตรทุกสาขา ต้องการปุ๋ยครั้งใดใช้ปุ๋ยคนเขียว
ถูกต้องถูกต้องประหยัดประโยชน์แล้วประอะไรนะอ๋อประกันคุณภาพ
ต่อไปเป็นรายงานข่าวในช่วงสภาวะเศรษฐกิจเช่นนี้ บริษัทแอปพลายเคมประเทศไทยจำกัด ขอให้พี่น้องชาวสวนทุกท่าน หันกลับมามองต้นทุนการผลิต และการพัฒนาคุณภาพผลผลิตให้สูงขึ้น เพื่อจะได้มีกำไรสูงสุด
ใช่ใช่เพราะเราใช้ปุ๋ยไบโอเมอร์มาตลอด ทั้งสูตรกระตุ้นใบ 30 12 12 บำรุงใบก็ 20 20 20 สะสมการออกดอกใช้สูตร 7 23 34 แถมยังมีเอ็กซ์ตร้าเคที่ละลายน้ำเยี่ยม คุณภาพดี มีกำไรทุกปี
หาซื้อปุ๋ยไบโอเมอร์เอ็กตร้าเคได้ที่ร้านเคมีเกษตรทั่วไปและชัยพฤกษ์เกษตรทุกสาขา
ไพราคอไพราคอไพราคอ สารป้องกันและกำจัดเชื้อรา ออกฤทธิ์ป้องกันและรักษาไพราคอ ระยะปลอดฝนสั้น ดูดซึมเข้าสู่ใบพืชได้อย่างรวดเร็ว ยับยั้งการระบาดของโรคใบติด ใบไหม้ แอนเทรคโนส และราสีชมพูในทุเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทุเรียนปลอดโรค ชาวสวนถูกใจ ใช้ไพราคอ สินค้าคุณภาพจากบริษัทกรีนลีฟจำกัด
ครับท่านสามารถที่จะหาซื้อกันได้นะครับในผลิตภัณฑ์ต่างๆเหล่านี้ที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกๆสาขาที่ใกล้บ้านท่าน สำหรับประเด็นสาระในเช้าวันนี้ก็คงเป็นประเด็นตามสาระพืชเศรษฐกิจของเราในทุกวันศุกร์นะครับนั่นก็คือในส่วนของลำไยประเด็นของลำไยนั้นผมมีโอกาสได้ขึ้นไปในพื้นที่ของโป่งน้ำร้อนสอยดาวก็จะเห็นว่าเป็นช่วงระยะการพัฒนาผล เราก็คงจะมีเป้าหมายการตลาดของเราคือเราต้องการลำไยเบอร์ทองเบอร์1เบอร์2อย่างน้อยก็เบอร์3นะครับที่จะเก็บเกี่ยวอยู่ในช่วงของเดือนมีนาคมนะครับแล้วก็เดือนเมษายนต้นๆทีนี้ประเด็นนั้นเราก็ต้องมาดูครับว่าขณะนี้เนี่ยลำไยจะอยู่ในช่วง มีน้อยครับที่อยู่ในช่วงเพิ่งหลังดอกบานส่วนใหญ่จะอยู่ในระยะ1เดือนประเด็นเราก็สามารถที่จะแยกการพัฒนาผลลำไยออกได้เป็น3ระยะระยะที่1ครับคือ1เดือนแรกหลังจากดอกบานนะครับก็เป็นระยะติดผล หลังจากผ่าน1เดือนแล้วเข้าสู่ระยะที่2ก็คือ ผลโตกว่าเม็ดถั่วลิสง ระยะนี้เนี่ยก็จะเป็นระยะส่งเสริมการเจริญเติบโต ส่วนในระยะที่ 3 ก็คือเมื่อเขา โตเต็มที่แล้วก็จะเป็นระยะของการพัฒนาคุณภาพ ประเด็นสำคัญที่ผมเองอยากจะฝากไว้เป็นมุมมองก่อนก็คือเดิมนั้นเราคาดการณ์ว่าภาวะอากาศหนาวเย็นจะเกิดขึ้นในพื้นที่ภาคตะวันออกเรา หนาวหนักหนาวนานแต่ข้อมูลล่าสุดกลับระบุนะครับว่าปีนี้ภาคตะวันออกเราแค่เย็นอาจจะไม่หนาว เพราะฉะนั้นอาจจะมีบ้างนิดหน่อยก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับผู้ปลูกลำไย ประการที่2สิ่งที่เรามองดูแล้วน่าจะปลอดภัยก็เรื่องของภัยแล้งนะครับเพราะว่าเท่าที่เช็คดูก็มีเรียกว่ามีแหล่งน้ำที่เพียงพอสำหรับผู้ที่ทำลำไย ทีนี้เรามาเริ่มต้นครับว่ากรณีลำไยในเดือนที่1หลังดอกบานสิ่งที่เราต้องการคือเราจะพัฒนาผลให้เจริญเติบโตให้เร็วขึ้น และป้องกันการหลุดร่วง ทีนี้ในการที่เราจะใช้ปัจจัยนั้นเราก็ฉีดเป็นลักษณะของการบำรุง ตัวปัจจัยที่เราใช้ก็จะเป็นเรื่องของปุ๋ยทางใบ ปุ๋ยทางใบนั้นก็จะเป็นสูตรเสมอ หรือจะเป็นสูตรตัวหน้าสูงก็ได้นะครับไม่ได้เป็นเงื่อนไข เพียงแต่เราจะแตกต่างจากในส่วนของทุเรียนทุเรียนอาจจะเป็นสูตรตัวหน้าต่ำแต่ลำไยสูตรเสมอหรือสูตรตัวหน้าสูงอย่างเช่น ในส่วนของ15 15 15 20 20 21 21 ประมาณนี้ ตัวที่2ครับที่ค่อนข้างจะมีความจำเป็นก็คือแคลเซียมโบรอน แคลเซียมโบรอนพ่นที่ใบและที่ดอก การบำรุงตรงนี้พ่นทั้งใบและดอกนะครับแคลเซียมโบรอนจะทำหน้าที่ไปเติมแคลเซียมในตาดอกแล้วก็ทำหน้าที่ให้ใบย้ายพลังงานลงมา ส่วนตัวที่3ก็จะเป็นในเรื่องของสารบำรุงกรดอะมิโนหรือและอะโทนิก อะมิโนและอะโทนิกนั้นก็จะเป็นตัวพลังงานไปลดความเครียดไปตัวกระตุ้นการเจริญเติบโตและตัวที่4ที่เราจะใช้ก็คือสารสกัดจากสาหร่าย บวกกับกรดอะมิโนอันนี้คือ กรณีสาหร่ายอะมิโนเนี่ยเขาจะบวกกันแล้วเสร็จ บางส่วนอาจจะ แต่ละตัวเช่นสาหร่ายตัวหนึ่งกรดอะมิโนตัวหนึ่งท่านก็สามารถนำมาใช้ร่วมกันได้ซึ่งก็จะมีมากมายนะครับอย่างกรณีที่เขาบวกกันแล้วเสร็จอย่างเช่นสปีดบูมอันก้านะครับทีเคบูสเตอร์เซเนกอน 2000 นะครับหรือจะเป็น ตัวสปีดบูมอะไรก็ ไปดูในตัวผลิตภัณฑ์ได้ ปัจจัยเหล่านี้พ่นไปทั้งที่ใบและที่ดอกนี่คือเดือนที่1หลังจากนั้น เราจะพบประเด็นที่จะต้องดูแลก็คือ เพลี้ยไฟ กรณีของเพลี้ยไฟนั้นเราจะต้องให้น้ำหนักความสำคัญครับเพราะมันเข้าร้อนเข้าแล้ง กรณีเพลี้ยไฟเราอาจจะเลือกในกลุ่มของสารเคมีควบคุมเพลี้ยไฟจะเป็นอิมิดาโคปิกไทยามีท็อกแซมหรืออะเซตามีพินหรือเราจะเลือกฟิโปนิลเลือกไทยามีท็อกแซม ได้ทั้งนั้นครับ นี่คือประเด็น ดังนั้นในส่วนเดือนที่1เนี่ยเราก็จะปฏิบัติเช่นนี้ คือในปัจจุบันเนี่ยผมอยากเรียนอย่างนี้นะครับว่าสารเคมีในการกำจัดแมลงมีมากมายท่านสอบถามได้จากร้านชัยพฤกษ์ถ้ามันมีหนอนและมีในส่วนของเพลี้ยไฟเราก็อาจจะใช้ยา2ตัวบวก ในกรณีของการบำรุงนะครับ ในเดือนที่1เดือนที่1นั้น ลำไยติดผล เราเพิ่มน้ำแล้วเราก็สามารถที่จะใช้ปุ๋ยที่เราจะใช้นั้นก็จะเป็นสูตร โดยมาตรฐานทั่วไปอย่างเช่น15 5 20นะครับซึ่งก็จะมีในทุกๆบริษัทไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยคนเขียวปุ๋ย ฟูจิเทคนะครับปุ๋ยบราวคอน หรือปุ๋ยเรือใบ เรามีในส่วนของสูตรนี้เกือบทุกบริษัท ตัวที่เราควรจะใช้ร่วมก็คือ กรณีการใช้ 1500 แคลเซียมไนเตรตร่วม ให้เข้าใจครับว่าแคลเซียมไนเตรตเราใช้ร่วมกับปุ๋ยสูตรบำรุงผล เราจะใส่เดือนที่1ไปปลายหรือเดือนที่2ก็ยังได้นะครับแต่เราจะไม่นำเอาไปใส่ในเดือนที่3เพราะมันอาจจะมีปัญหาไปกระตุ้นจนทำให้ผลแตกได้ดังนั้นเดือนที่1และเดือนที่2ตรงรอยต่อนี้ท่านสามารถที่จะใช้ปุ๋ยบำรุงผลร่วมกับ 1500 ถ้าเป็นกลุ่มอาหารเสริมทางดินนะครับของทีมเกษตรก็จะเป็น TK ซอย1 TK ซอย2และ TK ซอย5 TK ซอย1บำรุงใบ TK ซอย2ไปบำรุงผลนะครับ TK ซอย5จะเร่งการพัฒนาของผลโดยใช้ปุ๋ยยูเรีย 4600 เอาชนิดเม็ดโฟมก็ได้ครับเป็นตัวนำใน1กิโลต่อน้ำ200ลิตรแล้วก็ TK ซอยอย่างละลิตรราดทางดิน ตรงนี้จะไปเพิ่มประสิทธิภาพการพัฒนาผลถ้าลำไยเขาพัฒนาผลในช่วงที่เดือนที่1และเดือนที่2ไนโตรเจน และแคลเซียมมีบทบาทสำคัญมากย้ำเลยนะครับไนโตรเจนจะทำให้ผลลำไยโตแคลเซียมก็จะมีส่วนทำให้เปลือกหนาเปลือกแข็งแรงไม่หลุดร่วง นี่คือปัจจัยที่มีความจำเป็นทั้งในการพ่นทางใบและราดทางดิน หรือให้ทางระบบราก หลังจากนั้นเมื่อไปถึงลำไยในชุดเดือนที่2ผลโตแล้ว นะครับเริ่มเปลี่ยนจากสีเขียวเป็นไคลสีน้ำตาลปน ตรงนี้ พี่น้องเกษตรกรก็จะเข้าสู่กระบวนการตัดแต่งผลเรื่องนี้เราก็จะให้พี่น้องเกษตรกรเป็นผู้ตัดสินใจไป ทีนี้มันจะมีอยู่ประเด็นหนึ่งเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ท่านอาจจะพบว่าลำไยบางต้นมีการสลัดผล ในการสลัดผลของลำไยในเดือนที่2นี้เคยเกิดขึ้นแล้วก็เกิดขึ้นบางต้นเกิดขึ้นบางสวน นั่นหมายความว่า มี2เหตุผลครับดกเกินไปเขาเลี้ยงไม่ไหวเขาก็สลัดหรือมันเป็นดอก2รุ่นที่อยู่ในช่อเดียวกันพี่กับน้องบางครั้ง พี่รุ่นใหญ่มีน้องเสริมรุ่นน้องเขาก็จะดีดน้องออกก็เหมือนกับไม้ผลทั่วไปอย่างเช่นในส่วนของทุเรียนอันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่เราต้องเข้าใจนะครับ กรณีตรงนี้ ถ้าท่านพบแค่ถ้าท่านบำรุงมาปฏิบัติมา อาจจะพบบ้างเล็กๆน้อยๆก็ไม่อย่าไปใส่ใจหรืออย่าไปสนใจแต่ถ้า เราไม่ได้ปฏิบัติในช่วงเดือนที่1มาแล้วมาเจอว่ามันมีร่วงเราก็จะต้องเปลี่ยนแนวคิดใหม่เป็นการลดการหลุดร่วงวิธีการลดการหลุดร่วงนั้นก็คือการใช้ตัวยูเรีย 4600 ชนิดพ่น1กิโล นะครับอย่างน้อยครึ่งกิโลกรัมต่อน้ำ200 ลิตรแต่ส่วนใหญ่แล้วผมจะใช้1กิโลบวกกับแคลเซียมเดียว แคลเซียมเดียวจะต้องเป็นแคลเซียมที่มีอัตราความเข้มข้นอย่างเช่นโมฟรุตโมโนแคลหรือแคล40มีอะโทนิกอีก100 ซีซีและมีไซฟามิน BK อีก100 ซีซีต่อน้ำ200 ลิตรพ่นเจาะไปที่ผลโดยตรง หลังจากการให้น้ำพ่นปัจจัยครั้งนี้ท่านพ่นแค่ครั้งเดียวก็อาจจะหยุดการหลุดร่วงได้ นี่คือ เดือนที่2และเมื่อผ่านเดือนที่2แล้วเราก็จะมีการใส่ปุ๋ยบำรุงนะครับสูตรเดิม คือเดือนที่3จะเป็น15 5 20นะครับหรือสูตรเสมอสูตรบำรุงผลที่ท่านมีอยู่ท่านสามารถใช้ได้ทั้งสิ้น ไปจนกระทั่งพอไปถึงสิ้นเดือนที่3เข้าสู่เดือนสุดท้ายของการที่จะสุกแก่เราจะเริ่มเห็นผลลำไยโตลักษณะของผลเริ่มจะพัฒนาผิวเริ่มออกเป็นจากเขียวมาเป็นเขียวสีเหลือง นะครับตรงนี้ เราก็จะเปลี่ยนแนวคิดเปลี่ยนแนวทาง ไปใช้ในด้านของ การเร่งคุณภาพและการสุกแก่ ปัจจัยสำคัญที่อยากจะฝากไว้ ในเรื่องของการพ่น ถ้าจะพ่นบำรุงเหมือนเดิมได้ทุกประการครับแต่สิ่งที่ท่านควรจะเพิ่มเข้าไป ในการใช้ปัจจัยบำรุงก็คือตัวโบลอนเดียว โบลอนโก โบลอน150หรือนิปก็คือโบลอน พ่นปัจจัยบำรุงไปที่ผลทุกครั้งต้องใส่โบลอนเดียว นะครับอันนี้คือส่วนที่1ส่วนที่2คือสูตรปุ๋ยทางใบอาจจะเป็นอนูแท็กซุปเปอร์เคนะครับหรือว่าไบโอเมอร์เอ็กซ์ตร้าเค คือหรือปุ๋ยที่เป็น 62 36 ตัวท้ายสูง มีสังกะสีมีการเร่งความหวานนั่นคือเดือนสุดท้ายสำหรับปุ๋ย ตัวอื่นๆเหมือนเดิมครับ แต่ส่วนทางดินนั้นเราอาจจะเริ่มเปลี่ยนสูตรได้นะครับมาเป็นสูตรอย่างเช่นเร่งความหวานเร่งการสุกแก่ นะครับก็เป็น 15 5 20 ก็เปลี่ยนมาเป็น 15 5 35 หรืออาจจะเป็น 10 10 30 หรือจะสูตรใดก็ได้ครับที่ท่านมีอยู่แล้วคิดว่าเป็นปุ๋ยตัวท้ายสูง เราก็สามารถที่จะนำมาใช้ได้ นี่เป็นประเด็นที่ผมเองอยากจะฝากไว้ในเดือนสุดท้าย ก่อนการเก็บเกี่ยวเราก็จะได้ลำไยที่มีคุณภาพแต่อย่าลืมนะครับทั้งหมดทั้งมวลน้ำจะเป็นตัวละลายธาตุอาหารทั้งหมดเข้าสู่ระบบการเจริญเติบโตก็จะเป็นลำไยที่มีคุณภาพ โดยเฉพาะในส่วนของ ตัว ธาตุทางดิน ธาตุทางดินนั้นผมอธิบายว่าซอย1บำรุง เป็นแคลเซียมเยอะ ทีเคซอย2จะมีโบรอนเยอะ ทีเคซอย5จะมีสารบำรุง ก็จะใช้ตามสูตรเดิมตั้งแต่เดือนที่2 3 4 จนกระทั่งถึงการเก็บเกี่ยว นี่คือการพัฒนาลำไย เพื่อให้ผลนั้นเข้าสู่การตลาดอย่างมีคุณภาพครับ สิ่งหนึ่งที่อยากจะย้ำและเล่าสู่กันฟังคือเราต้องเข้าใจนะครับว่ากรณีของลำไยที่ทำสารกับลำไยธรรมชาติเนี่ยในระยะเวลาการเก็บเกี่ยวเนี่ยจะมีความแตกต่างกันลำไยในกลุ่มทำสารถ้าหากว่า ระยะวันเก็บเกี่ยวยืดยาวออกไปไม่อยู่ในกรอบ คุณภาพของลำไยจะเปลี่ยนแปลงทันทีจากเนื้อกรอบแข็งหวานก็จะกลายเป็นเนื้อที่เหนียว ลักษณะผลก็กลายเป็นผลที่มีลักษณะเป็นโหนกคือมีการอาการนูนของด้านบน เนื้อจากรสชาติหวานกรอบก็กลายเป็นแฉะเหนียวประเด็นตรงนี้แหละครับจึงเป็นเรื่องสำคัญที่ผมเองอยากจะให้เข้าใจครับว่า ลำไยที่เราทำสารแล้วเราจะเก็บเกี่ยวในช่วงการตลาดเนี่ย มันต้องสัมพันธ์กันทั้งสิ้น ถ้าช่วงเก็บเกี่ยวเราไม่มีแรงงานเราก็จะต้องเสียคุณภาพ ถ้าในช่วงเก็บเกี่ยว ที่เหมาะสมแล้ว ลำไยของเราเนี่ยผลยังไม่โตพอ คุณภาพไม่ได้ เราจะยืดต่อไป ก็เสียราคาเสียมูลค่าอีกเพราะฉะนั้นเราต้องเริ่มต้นตั้งแต่ช่วงนี้นะครับทำทุกอย่างให้พร้อมให้ได้คุณภาพพอถึงระยะเวลาการเก็บเกี่ยวเนี่ยมันก็จะเป็นลำไยที่ สามารถพัฒนาผลผลิตคุณภาพเพื่อการส่งออกได้ เราจะไปแก้ตอนปลายเหตุไม่ได้แล้วครับสำหรับลำไยในกลุ่มผู้ทำสารและถ้าหากว่าท่านยังมีข้อสงสัยในเรื่องราวเหล่านี้ตรงจุดไหนนะครับก็โทรศัพท์สอบถามกันได้ครับเราก็ยินดีนะครับที่เบอร์ 092 656 9529 สำหรับวันนี้เวลาของเราหมดลงพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขทุกท่านสวัสดีครับ